ซื้อบัตรไหม ซื้อบัตรเด้อ ตลาดเมืองสวรรค์ ฝนจะตกหรือเปล่านี่ เขียวว่องเขียวว่อง
แถวอ้อแต่มือเศร้า
มาแล้วยานี่นะเฮิรนเก่านุ่งบ่ได้อึด เกียร์ชายคือยาเบิ่งนะพันนี่เฮ้ยคนนี้เลยอันดำๆนี่นะ ตักแตก ดำนี่เสื้อมาสุ่มว่าหน้าบุญมึงว่าหาแต่มันเลย อืม
ย่างไปทางนี้ก็ได้
พี่น้องพี่น้องมื้อนี้มาเที่ยวตลาดเด้อ คอนปัดปุ่นเด้เนี่ยไปได้อยู่ในยานะ ยา
นี่สิกลับลงมาซื้อเอาอยู่ยา
ไปเท่าไหร่ ฮ้อนแดดแต่มันกูแดด ไม่ต้องบุก เวทไม่ทัน โยกไปนั่งเข้าในมันจะ โอ้ยเห็นอยู่ได้ใช่แล้ว
ซื้อเพียง
เออลองให้
ตลาดสวรรค์ไส้
ไป
ยังโอ้เป็นยังงามๆป้าด เครื่องเอ
ช่วยสิเว้
เจ้าเลือกเบิ่งแล้วฮะจะสั่งเบิ่ง
เลือกเบิ่งไหม
เลือกน้อย
จะเป็นน้อยๆ เบิ่งดู
เครื่องประดับ
มีใบรับประกันนะ
เอาไว้เลยได้ของคุณใหญ่
อันนี้ของคุณใหญ่เด้
เบิ่งดูของคุณใหญ่นะเอาว่างสองแสนนะ
นโยบายของเพิ่นนั่นเอาอยู่มันอยู่ในกระจกเนาะ
อันนี้สองแสนแปดเด้
มันอยู่ในกระจก
ลังสอง
เอองามได้มีเลิศนะเลิศเลิศ พอเลิศนี่ถาม เงินแท้บ่
อันนี้สี่แสนห้า แล้วก็เอาเส้นน้อยแล้วสาว
มีเด้อเลยเบิ่ง
เด้เด้เด้ป้าหาเส้นน้อยให้เรา
อย่าไปไป
น้อยน้อยเด้ แลบแลบบ่มีบ่แบบแลบแลบ นี่ตัวนี้แลบแลบ
แลบแลบใส่กี้บ่
มีมีมีกี่
เขาเลิกก่อนนั้นนะ
เขาเลิกน้อยนะ
เขาให้พูดขา
เอายอดเราขาเด้อชิลงกันสุกกิน ไม่ไม่พันหนึ่งนะ แต่จะพักบงไม่
ห้านครับเมียน ห้านเขาเปียก ห้านเฟอฮะ นี่ก็ พอเนี่ย
ลูกได้มาเลยมาหน้ามาก็ดูฟ้า
พูดยังอยู่พูดพูด มากกระทันหัน ไปก่อน อยากมาได้เงินน้ำเขา
มาเออถูก หาทำถูก
นี่คือร้านเฝอเมืองสะหวันนะเขต เขาบอกว่าเป็นแล้ว นี่คือ <laughs> นี่คือแม่ค้าเลยนะ เฮ็ดอาหารแซ่บๆเลยพี่น้องตลาดสะหวันไส้ เป็นแม่ค้าประจำ กินเผลอเรียบร้อยแล้ว ห่านยังวะ ห่านแม่สมคิดเนาะ อิหยังวะ ร้านเฝอ ตลาดสวรรค์ไฟ กินอะไรเขียววองแล้ว <laughs> กินยังเขียววอง นี่แม่ค้าหน้าตาดีเด้เนี่ย ไปซื้ออย่างซ้ำ <laughs>
ยกโป้เห็นไหม
แซ่บปะ
แทบ
กูเด้ แซ่บปะ
ยกโป้เลย
เป็นแต่เขียววอง
อ่ะกินกินกินอีกก็ได้
มาบนละ มาบนละ
อิ่มเหรออิ่มเหรอ คือจะแซ่บจะว่าเบิ่งเบิดแล้วอ่ะ
กิน
โอ้ยน่าทายตอนน้ำเอามาแล้ว